A knight must fight till the end.
สวัสดีครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณครับวันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่แอลทริก นะวันนี้ก็จะหยิบมาฟาร์มป่ามาดูสิว่ามันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะ โดยเซตของที่เราจะใช้ก็ประมาณนี้เลยนะก็จะออกเป็นดาบแดงนะแทนฟาร์มเกาะนะ ก็ประมาณนี้โอเคครับไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูใน solo rank กันเลยดีกว่า โอเคฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ใน solo rank แล้ว ก็ตอนสตาร์ฮะก็จะไล่ฟาร์มจาก buff ฟ้าลงไป buff แดงนะไปเข้า teamfight อาทิก็น่าจะเป็นตัวที่นะเล่นง่ายที่สุดแล้วล่ะนะ แล้วก็มี ulti ที่เป็นเอกลักษณ์นะคือจะฟาดดาบไปแล้วก็ติด stun ด้วยนะแล้วก็ดูดเลือดคืนด้วย นะถ้าใช้ถูกจังหวะนี่โหดเลยนะ ก็ฟาร์มไปเรื่อยนะ ใจเย็นๆ
Honor the code.
ตอนนี้ ทีมก็กระจายตัวกันไปอยู่ โอเคเลนบนมีสจวตกลางมี โอเคแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยฮะ combo teamfight ก็ง่ายๆ skill 2 skill 1นะ ถ้าไม่งั้นก็ ใช้ ulti เปิดเกมก็ได้แต่ว่าจะใช้ยากหน่อยเพราะเขาจะเห็นนะกว่าจะชาร์จโดนนี่เป็นวิเลยนะ ulti แนะนำให้ใช้ในช่วงชุลมุนนะ ถึงจะได้ผลดี โอเคตอนนี้ teamfight ไม่ค่อยดูเดือดเท่าไหร่น่าจะอยู่ทันที่เลน บน
Honor the code.
ตรงนี้ก็ฟาร์มเก็บเงินก่อนนะอย่าเพิ่งบวกกันเละนะ โอเคแล้วถ้าเราฟาร์มชุดนี้เสร็จแล้วเราลองจะไปช่วยไอริรวนกับไบรอนอยู่นะ ไบรอนน่าจะเห็นเราแล้วแต่เขาจะบวกหรือเปล่านะถ้าบวกก็เอาเลยนะ โอเคไบรอนเปิด teamfight ฮะเข้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แหมน่าเสียดายนะ
ระวัง Dark Slayer ให้ทีระวัง Dark Slayer ให้ที
รอเก็บ Dark Slayer ดีกว่านะ โอเคเก็บ Dark Slayer โอเคไบรอนป่วน teamfight เอาก่อนเลย 3-1 แบบนี้อย่าพึ่งฮะเรียบร้อย ทีมแรกเป็นของทิวรามนะทีมเอ๋ทีมเรา
Blessed by the dragon.
นี่ก็เน้นแต่เก็บ stat ไป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันก็เป็นช่วงสำคัญด้วย เล่นไปเรื่อยสบายๆนะ วันนี้ teamfight เราก็น่าจะสบายนะ เพราะว่ามีโอเมก้านะมายืนรับ damage ให้เรานะ สวย
I cannot fail.
โอเค อย่าเพิ่งฟาร์มนะต้องไปบวกกันแล้วตอนนี้ โอ้ยสจวตโดนนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ว่าจะเข้าหน่อยเข้าไม่ได้ เสียจังหวะนะเมื่อกี้ ขอฮิวเลือดก่อนแป๊บนึงนะ กลับมาฟาร์มก่อน ทีวันนี้ค่อนข้างเล่นง่ายนะ
Honor the code.
ปกติไป solo rank ที่เจออะไรแต่ไม่รู้นะ เละไปหมด
ป่ามาช่วยที ช่วยด้วย
โอเค แล้วก็ฟาร์มไล่ลงไปเลย
ไอริ
เราจะไปหาไอรี่ครั้งไอรี่เรียกแล้ว
I cannot fail.
อย่าเพิ่งฟาร์มนะไปช่วยไอรี่ก่อน โอเค โอเมก้าก็มาแล้ว อ้าว โอเมก้าเปิด teamfight ฮะ เข้าเขาแบบนี้ ulti ยัดเลย stun ไปสวย ปึ๊บถอยมาก่อนนะ ตั้งหลักก่อน ตั้งหลักก่อน เดี๋ยวค่อยเข้าไปใหม่ เฮ้ย เห็นแล้ว เอาตัวบางๆก่อนเลยฮะ เก็บ Butterfly ได้ ถอยนะฮะทีนี้ แล้วก็ กลับไปฟาร์มดูดเลือดต่อนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Press onward.
ก็ไล่ฟาร์มไปเรื่อยนะ ถ้ามี teamfight ก็เข้าเลยนะ ไม่เราจะไม่โมฟาร์มอะไรขนาดนั้นนะ ถ้าหัวเราจะฟาร์มเสร็จนึงเรียบร้อยให้เพื่อนได้ตายกันหมดแล้ว โอเคเลนล่างมีใครไปไหมเนี่ย ไม่มีใครไปเราก็ต้องไปฮะ เลนกลางก็ไม่มีใครอยู่อีกฮะ
โจมตี ต้องการกำลังเสริม
ต้องช่วยไอรีนะ เลนกลางก็น่าจะปล่อยแตกไป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เปิดเลยฮะ teamfight ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ulti ยัดเลย โอ้โห เจอจับฮะ น่าเสียดายตามเก็บได้ไหมไอริ ได้น่าจะโหไม่ได้ฮะครับฟิกออกไปฮะ เห็นจังหวะเมื่อกี้กำลังจะง้างฮะ ดาบแดงเลย เจออารัมจับฮะ ulti ของแฮตทริกเนี่ยก็จะถูกขัดได้พวกตระกูลจับนะ พวกอารัม อลิสเตอร์อะไรพวกนี้นะ
Press onward.
แต่ว่าไม่ยังไง ไม่ติดสถานะอะไรนะ
รวมตัว
แต่ว่าจะถูกขัดได้แค่2ตัวนี้แหละนะ เอาที่เคยเล่นมา เอากลับมาฟาร์มต่อไปเรื่อยใจเย็น slowly
Honor the code.
แล้วก็ปั้นของไปเรื่อยตอนนี้ เลนล่างบุกกันอีกแล้วฮะ ฟาร์มตัวนี้เสร็จแล้วต้องรีบเดินไปแล้วไปแล้วเข้า teamfight ก่อน
ช่วยดู
ฟาร์มไม่ได้พอ10 วิเลยฮะเอากันอีกแล้วนะ
I live by the sword.
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
มันก็ต้องบวกกันแล้วฮะทีนี้ เข้ามาแล้ว ขอดาบแบงค์ไอ้ stun ไปหน่อยเพื่อนโอ้โหไปหมดแล้ว
An enemy has been defeated.
เข้า teamfight ไม่รอเราฮะ เราเจ๊งแบบนี้แล้วอันนี้เขาไม่มั่วไม่ได้นะลิเตอร์รอจับอยู่แน่นอนนะ
Honor the code.
เอา buff แดงถ้าเราไปเปิด teamfight ก็นะอลิเตอร์รออยู่เลย โอเครอเพื่อนเกิดดีกว่า อ้าวเขาเอา Dark Slayer ต้องเข้าฮะแบบนี้โอเคกด skill ฟาร์มสวย
By the sword.
เอาไม่ใช่ดิไอรีได้ เมื่อกี้เรากดไม่ติดนะ โอเคกลับมาฟาร์มต่อ
ฝากดูแลป้อมด้วย
รูปเกมตอนนี้ก็สูสีนะ8-5เสียคนละ
I cannot fail.
1ป้อมไหมเนี่ย เราเสีย2ป้อมด้วย โอเคต้องเข้า teamfight ข้างบน ต้องเก็บอารัมแล้ว สวยลาดสวยๆไปเลยฮะไม่โกรธหรอก โอเคฮะ แล้วก็ไล่เก็บ บังกรเลยนะถ้ามีโอกาส
An enemy has been defeated.
อาทิตย์ก็จะเป็นตัวที่ความช้านิดนึงนะแต่ว่าเล่นง่าย โอเคสจวตมาเติมแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ก็ใจเย็นๆไปโอเคสวย
My realm,
ก็
my rules.
รอปิดเกมแล้วนะ
Ally has been
ไม่รู้จะปิดได้หรือเปล่า ก็รอจังหวะเข้าฮะรอสร้าง teamfight ไม่อยากเกมพลิกเท่าไหร่นะเกมนี้ เลนโอเคตอนเราว่าจะไปเลนล่างอ้าวบวกกันแล้วฮะ อันตียัดเลยเอาฟาดทีนึงโอ้โหไม่ติดสตันเลยฮะเสียประโยชน์นะ เดี๋ยวรอจังหวะสวยๆเข้า ต้องเข้าแล้วหมุนทีนึงสวย
Has been defeated. An enemy has been defeated.
รอเข้าจังหวะสวยๆเก็บเอลสูได้ฮะ ตามด้วยบัตเตอร์ไฟ แหม skill เหลือนิดเดียวนะ
An ally has
โอเคต้องวิ่งดักนะวิ่งดักอย่างเดียว
ถูกส่งออกไปแล้ว
เอาวิ่งดัก มาไหม
I live by the sword.
เห็นอยู่ อ้าวไม่ออกจากภูมิฮะ เดินสวนไปเจอ เมย์เราทำไง เรียบร้อยสวยเก็บได้ฮะดันป้อมเลยฮะจังหวะนี้
Has destroyed a tower.
ดันยาวๆไปฮะ ถ้าเขามาเราก็จะถอยนะไม่บวกเท่าไหร่ โอเครีบตีลิเตอร์ลงมาละถอยฮะ
Your team has destroyed a tower.
เป็นอลิสเตอร์นี่เป็นตัวที่ไม่ค่อยอยากเข้าเท่าไหร่ เจอจับมานี่ร้องเลย โอเคตอนนี้ก็กลับมาฟาร์มเหมือน เดิม
My realm, my rules.
ไปเรื่อยฮะ มันก็เล่นง่ายจริงนะแต่ว่านะรูปเกมตอนนี้ก็อึดอัดอยู่ เอาอีกแล้วฮะ ต้องเข้า teamfight ฮะแบบนี้ ยังไงฮะ จะตามกันหรือเปล่า บวกกันนัวแล้ว
Enemy has been defeated.
ไบรอนยังไงฮะไบรอนขอฟาดทีนึง ขอ เขาฟีออกฮะ ulti มันก็มีช่องโหว่แบบนี้นะฮะของอาร์ทีมันก็จะใช้เวลานานนิดนึงกว่าจะใช้ได้แต่ใช้ได้ก็ดีอะ โอเคต้องDark Slayer คนเดียวไม่น่าจะไหวนะอาร์ทิกนะสำหรับอาร์ทิก ยังไงดีฮะเพื่อนไม่มาช่วย โอ้ teamfight ก็จะบวกกันแล้วไม่เก็บดีกว่าไปบวกเลยดีกว่านะ
My rules.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ไงฮะ บวกกันไหม อย่าเพิ่งบวกกันเลยดีกว่านะตัวยืนเราไปหมดแล้วโอเมก้า โอเคของก็เริ่มมีฮะแต่ว่าการเงินเราก็เป็นฟาร์มที่ ฟาร์มน้อยฮะเน้น teamfight นะก็ประมาณนี้เน้นช่วยเพื่อนนะ ถ้าเน้นการเงินก็ได้อยู่นะฟาร์มทั้งวันนะ ฟาร์มไปเรื่อยถ้ามี teamfight ก็เข้านะ ไม่ใช่ไปยืนฟาร์มแบบนั้นก็เรียบร้อยนะ
I cannot fail. ระวัง Dark Slayer ให้
ขอไปได้เช็ค Dark Slayer หน่อยแล้วกันนะ สงสัยนั่นไงฮะโดดใส่เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บยังไง ขอแทนตีอมตะไป ฟาดไปเราเสีย Dark Slayer แล้วแต่ยังได้อยู่
ออกมาแล้ว
2ศพ ตามด้วยศพที่3เรียบร้อยฮะ triple kill นี่เราได้ triple kill นะ แต่เสียอย่างเดียวฮะเราเสีย Dark Slayer
Onslaught.
ก็จะใส่โอกาสนี้ ดันป้อมเลยดีกว่า รอ creep เดินเข้านะโอ้โห creep เลือด creep จะพอไหมเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
สวย
ถอย
ได้ป้อมอยู่
Destroyed a tower.
ถอยก่อนดีกว่านะว่าทีมเขาเกิดหมดแล้ว โอเคเลนบนสจวตน่าจะไปเคลียร์อยู่นะ โอเคสจวตเคลียร์เลนบนขอกลับมาฟาร์มเงินก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค ก็ กลับมาฟาร์มเงินกับแป๊บหนึ่งนะ ถ้ามีไฟเอทีไฟค่อยบวกอีก เอาอีกแล้วนะ บวกกันอีกแล้ว เข้าครับแบบนี้ โอ้โหกว่าจะมาถึงก็ตายหมดแล้ว โอเค เก็บอารัมก็ได้ยังดีนะ โอ้อารัมฟรีออกอีก
ป้อมเลนมังกรของเรา
แหมน่าเสียดายนะ
Your tower has been destroyed.
อ้าวเรียนบนนะ ต้องไปเรียนบนอีกฮะ
โจมตี เอลสุ
ปล่อยไว้ไม่ได้แบบนี้
กลับไปกันบ้านก่อน My rules. โจมตีบ้านศัตรูเลย
ต้องตามเก็บอยู่ในพุ่มแน่นอนฮะจังหวะนี้โดดใส่เลย นั่นไงปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย อันนี้ได้
Has been defeated.
เดี๋ยวขอเดินดันเลนหน่อยแล้วกัน นะบวกกันอย่างเดียวไม่ดันเลนมันก็จะชนะยังไงนะ เอ๊ ตอนนี้ก็อยากได้เลนบนนะ แต่ว่าต้องลงไปข้างล่างแล้ว เขาบวกกัน โอ้ย ดักแน่นอนนะ เข้าไปเสร็จแน่นอน ถอยมาก่อน
I cannot fail.
โอ้ยอลิเตอร์ อยากได้อลิเตอร์ นิดเดียว โอ้โห โดนจับ โอเค โชคดีเขาปล่อยก่อน โอ้ ulti พอเรากลางตีหนีเขาเดินหนีเลยนะ นี่แหละข้อเสียแฮตทริกเดี๋ยวก็เป็นแบบนี้แล้วนะ น่าเสียดาย โอเค เดี๋ยวขอมาดันเลนล่างก่อน โอเค ป้อมบอลน่าจะแตกแล้ว เกือบโดดใส่ โอเค กดตีป้อมอีกเดียว ได้อยู่ อ้าว เข้าเพราะจังหวะนี้ต้องเข้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ย โดนจับ เอ้า เรียบร้อยฮะ วิ่งมาเจอบัตเตอร์ไฟ แล้วยังไงฮะไฮริ อาศัยช่วงจังหวะนี้กดตีป้อมเดียวก็เรียบร้อยไปฮะ จังหวะเมื่อกี้ไม่น่าตายเลยนะ วิ่งมาจ้าเอบัตเตอร์ไฟเรียบร้อยฮะ โอเคฮะชัยนะก็เป็นของเราฮะ victory โอเคฮะเราก็ได้เพิ่มอีก1ดาว เป็น2ดาว Commander IV แล้วก็ได้ triple kill ครั้งที่200ฮะได้น้อยกว่าเพื่อนนะสมาร์ทเล่น support MVP ได้แก่สจวต สจวตช่วงนี้ก็มานะ โอเค สกอร์ 28-10 นะ late game ของเราอยู่ที่ 9.7 นะระดับที่ 5 ถือว่าต่ำมากเลยนะ แล้วก็ kill ไป 6 นะ ตาย1 assist ไป 7ก็ส่วนมากใน teamfight นะ ก็ประมาณนี้ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ